มีบางอย่างพุ่งชนดาวเทียม I/ATLAS สามดวง โดยที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เวลา สิบเอ็ด สามสิบสอง น.สถานีติดตามห้วงอวกาศตรวจพบการระเบิดของพลังงาน จากดาวเทียม I/ATLAS สามดวง ซึ่งทำให้เครื่องมือต่างๆทั่วสามทวีปทำงานผิดปกติ ไม่ใช่สัญญาณการขับเคลื่อนที่ควบคุมได้ที่เราคุ้นเคยแต่เป็นการระเบิดของรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าที่วุ่นวาย ซึ่งบ่งชี้ว่าเพิ่งเกิดเหตุการณ์หายนะขึ้นดาวเทียม I/ATLAS ทั้งสามดวงเงียบสนิทเป็นเวลา หก ชั่วโมงไม่มีสัญญาณไม่มีข้อมูลแก้ไข การนำทางไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้รับลึกลับทั่วระบบสุริยะของเรา มีเพียงพื้นที่ว่างเปล่าที่ซึ่งวัตถุที่ได้รับการศึกษามากที่สุด ในประวัติศาสตร์ มนุษยชาติ ควรจะส่งสัญญาณตามปกติ จากนั้นมันก็ปรากฏขึ้นบนเรดาร์อีกครั้ง แต่มีบางอย่างที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงวัตถุนั้นกำลังหมุนคว้างความเสถียรในการหมุนที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งรักษาไว้ด้วยความแม่นยำทางกลไกมานานหลายเดือน ได้ถูกทำลายลงด้วยแรงกระแทกที่ขัดแย้งกับแบบจำลองเศษซากอวกาศและความน่าจะเป็นของการชนทุกแบบ แต่สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวก็คือสิ่งที่ชนกับยานอวกาศสามลำนั้น ไม่เคยมีมาก่อน การเฝ้าระวังอวกาศห้วงลึกแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า มีพื้นที่ว่างเปล่า รอบวัตถุนั้น จนถึงวินาทีที่เกิดการชน จากนั้นบางสิ่งก็ปรากฏขึ้นชน และหายไปทิ้ง ให้ยานอวกาศสามลำนั้นเสียหาย และหมุนอย่างควบคุมไม่ได้ อะไรกันที่สามารถพุ่งชนวัตถุที่เคลื่อนที่ผ่านอวกาศที่ดูเหมือนจะว่างเปล่าได้ วัตถุที่พุ่งชนมาจากไหน และทำไมเจ้าหน้าที่ NASA ถึงประชุมกันลับหลังปิดประตูพูดคุยกันด้วยเสียงกระซิบเกี่ยวกับลักษณะการชนที่ไม่ตรงกับความเข้าใจทางฟิสิกส์ของเราเลย สำหรับตอนนี้สิ่งที่เราทราบก็คือ สาม I ATLAS ผู้มาเยือนลึกลับที่แสดงให้เห็นถึงการควบคุมที่สมบูรณ์แบบ และเทคโนโลยีที่เป็นไปไม่ได้มานานหลายเดือน เพิ่งถูกโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัวโดยบางสิ่งบางอย่างที่ปรากฏขึ้นอย่างไม่คาดคิด และพุ่งชนด้วยแรงมาก พอที่จะทำให้ระบบที่ทำงานได้อย่างไร้ที่ติด ในระยะทางระหว่างดวงดาวต้องหยุดชะงัก การชนเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเอ็ด สามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด น.ตามเวลาสากลประมาณสี่และสัญญาณพลังงานนั้นแตกต่างจากสิ่งที่นักดาราศาสตร์เคยบันทึกไว้จากเหตุการณ์การชนในอวกาศอย่างสิ้นเชิงเรดาร์อวกาศลึกแสดงให้เห็นยาน I/ATLAS สามลำที่กำลังโคจรตามวิถีปกติเมื่อเกิดการชนขึ้นช่วงเวลาหนึ่งเป็นอวกาศโล่ง อีกช่วงเวลาหนึ่งก็เกิดการระเบิดของพลังงาน ที่ทำให้ระบบสังเกตการหลายระบบมองไม่เห็นชั่วคราว และส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพุ่งไปทั่วระบบสุริยะ พลังงานที่ปล่อยออกมาเทียบเท่ากับการระเบิดของอาวุธนิวเคลียร์หลายลูก เจ้าหน้าที่สถานีติดตามรายหนึ่งรายงานขณะที่ยังคงตัวสั่นอยู่หลายวันต่อมา แต่สัญญาณนั้นผิดปกติไปหมดการระเบิดนิวเคลียร์มีลักษณะเฉพาะรูปแบบ การแผ่รังสีการปล่อยอนุภาค และลักษณะความร้อน สิ่งนี้ไม่มีลักษณะเหล่านั้นเลยสิ่งที่ทำให้การชนเป็นไปไม่ได้คือการไม่มีวัตถุใดๆเข้าใกล้เลยกล้องโทรทัศน์ความละเอียดสูง ได้เฝ้าติดตามอวกาศรอบๆ สาม I ATLAS อย่างต่อเนื่องเพื่อจับตาดูเหตุการณ์แบบนี้ โดยเฉพาะบริเวณนั้นว่างเปล่า จนกระทั่งถึงวินาทีที่เกิดการชนวัตถุต่างๆ ไม่ได้ปรากฏขึ้นมาจากที่ไหน และชนกับวัตถุอื่นๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศษซากในวงโคจรคนหนึ่งอธิบายในระหว่างการบรรยายสรุปฉุกเฉิน การชนในอวกาศต้องมีวัตถุสองชิ้นที่โคจรตัดกัน เราติดตาม สาม I ATLAS ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และไม่มีสิ่งอื่นใด ในบริเวณนั้นเลย การชนเกิดขึ้นจากมุมที่ขัดกับหลักฟิสิกส์พื้นฐาน การวิเคราะห์รูปแบบพลังงานและการเคลื่อนที่หมุนของ สาม I/ATLAS ในภายหลังบ่งชี้ว่าการชนมาจากด้านหน้าโดยตรง เป็นไปไม่ได้สำหรับวัตถุธรรมชาติใดๆ เนื่องจาก สาม I/ATLAS เคลื่อนที่เร็วกว่าสิ่งใดๆ ที่สามารถเข้าใกล้จากทิศทางนั้นได้ ผู้เชี่ยวชาญด้านพลศาสตร์การชนคนหนึ่งคำนวณว่าไม่ว่าอะไรจะพุ่งชน มันกำลังเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้ามด้วยความเร็วสูงมาก แต่จากการสังเกตของเราพบว่ามีพื้นที่ว่างเปล่าในทิศทางนั้น บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจมองไม่เห็นด้วยวิธีการตรวจจับทั้งหมดของเราหรือไม่ก็ปรากฏขึ้นในขณะที่เกิดการชน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดจากการชนนั้นมีคลื่นความถี่และรูปแบบที่ไม่ตรงกับหลักฟิสิกส์การชนที่เรารู้จักแทนที่จะเป็นการปลดปล่อยพลังงานอย่างโอลหม่านอย่างที่คาดไว้จากการชนด้วยความเร็วสูง สัญญาณที่ได้กลับแสดงโครงสร้างที่เป็นระเบียบซึ่งบ่งชี้ว่าเป็นการปลดปล่อยพลังงานอย่างเป็นระบบมากกว่าการทำลายล้างแบบสุ่มนักวิเคราะห์สัญญาณคนหนึ่งกล่าวว่ามันดูเหมือนเทคโนโลยีสองอย่างกำลังมีปฏิสัมพันธ์กันมากกว่าการชนกันตามธรรมชาติรูปแบบพลังงานนั้นเป็นระเบียบและมีโครงสร้างเกินกว่าจะเป็นเพียงการชนแบบจนธรรมดาแต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดอาจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในไม่กี่วินาทีหลังจากการชนแทนที่จะเป็นการขยายตัวและการเย็นตัวของเศษซากที่ควรเกิดขึ้นพร้อมกับการชนใดๆสัญญาณพลังงานกลับทวีความรุนแรงขึ้นเป็นเวลาหลายนาทีก่อนที่จะดับลงอย่างกระทันหันราวกับว่าการชนได้กระตุ้นปฏิกิริยาต่อเนื่องบางอย่างแล้วก็ยุติลงอย่างฉับพลันผลที่ตามมาเผยให้เห็นยาน I/ATLAS สามลำหมุนอย่างโอลหม่านการควบคุมการหมุนที่สมบูรณ์แบบของมันถูกทำลายไปจากการชนแต่การวิเคราะห์ทางสเปกโทรสโคปีแสดงให้เห็นว่าไม่มีเศษซากไม่มีชิ้นส่วนไม่มีร่องรอยใดๆของสิ่งที่ชนกับมันเลยวัตถุที่พุ่งชนได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งไว้เพียงความเสียหายและคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบการค้นหาสิ่งที่พุ่งชน สาม I/ATLAS ได้เปิดเผยบางสิ่งที่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับสสารและเทคโนโลยีการตรวจจับเครื่องมือทุกชิ้นที่ออกแบบมาเพื่อสังเกตวัตถุในอวกาศไม่พบอะไรเลยจนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่เกิดการชนกล้องโทรทัศน์แบบใช้แสงแสดงให้เห็นพื้นที่ว่างเปล่าระบบเรดาร์ตรวจไม่พบวัตถุใดๆที่กำลังเข้ามาใกล้เซ็นเซอร์อินฟราเรดไม่พบสัญญาณความร้อนใดๆเครื่องตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วงไม่พบมวลใดๆที่เคลื่อนที่ผ่านบริเวณนั้นแต่เห็นได้ชัดว่ามีบางสิ่งที่มีขนาดใหญ่พอที่จะสร้างความเสียหายให้กับยาน I/ATLAS ได้ถึงสามลำและกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมาก เราตรวจสอบและตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับระบบสังเกตการทุกระบบผู้ประสานงานภารกิจคนหนึ่งอธิบายระหว่างการบรรยายสรุปที่เป็นความลับแพลตฟอร์มอิสระหลายแพลตฟอร์มวิธีการตรวจจับที่แตกต่างกันหน้าต่างการสังเกตการที่ทับซ้อนกันทุกระบบต่างเห็นพ้องต้องกันว่าไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นที่จะชนได้ปริศนายิ่งทวีความซับซ้อนขึ้นเมื่อการวิเคราะห์เผยให้เห็นว่าการชนเกิดขึ้นในจังหวะที่เครื่องบินหมายเลขสามแปดมีกำหนดการปรับเส้นทางอีกครั้งพอดีข้อมูลการติดตามแสดงให้เห็นว่าวัตถุดังกล่าว เตรียมปรับการนำทางตามปกติแต่การชนทำให้การปรับนั้นหยุดชะงักลงนักวิเคราะห์วิถีโคจรคนหนึ่งสรุปว่าจังหวะเวลานั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ว่าอะไรก็ตามที่ชนกับ I/ATLAS ทั้งสามลำมันรู้แน่ชัดว่าเมื่อใดและที่ไหนที่มันจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางนี่ไม่ใช่การชนโดยบังเอิญแต่มันเป็นการสกัดกั้นที่วางแผนไว้แต่จะสกัดกั้นด้วยอะไรการที่วัตถุพุ่งชนนั้นมองไม่เห็นโดยสิ้นเชิงบ่งชี้ว่า เทคโนโลยีที่ใช้สามารถทำให้วัตถุนั้นตรวจจับไม่ได้ด้วยวิธีการใดๆที่มนุษย์พัฒนาขึ้นมาความสามารถในการพรางตัวที่เหนือกว่าการดูดซับเรดาร์หรือการพรางตัวด้วยแสงแบบธรรมดาไปสู่การซ่อนตัวอย่างสมบูรณ์จากการตรวจจับด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและแรงโน้มถ่วงทุกรูปแบบมุมการชนให้เบาะแสเพิ่มเติมที่ทำให้ปริศนานี้น่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นแบบจำลองคอมพิวเตอร์แสดงให้เห็นว่าการชนมาจากทิศทางที่จะต้องมีวัตถุพุ่งชนที่เคลื่อนที่เร็วกว่า สาม I ATLAS เองซึ่งเป็นไปไม่ได้สำหรับวัตถุธรรมชาติใดๆในบริเวณอวกาศนั้นรูปทรงการสกัดกั้นบ่งชี้ว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เป็นเศษส่วนสำคัญของความเร็วแสงนักฟิสิกส์คนหนึ่งคำนวณไว้เช่นนั้น ข้อมูลการชนกันแต่สิ่งของที่เคลื่อนที่เร็วขนาดนั้นควรจะตรวจจับได้ง่ายเนื่องจากการปฏิสัมพันธ์กับสสารระหว่างดวงดาวและผลกระทบของกาลอวกาศการวิเคราะห์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเผยให้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องทบทวนทุกสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเข้าใจเกี่ยวกับการชนกันนั้นใหม่ทั้งหมดลายเซ็นพลังงานมีข้อมูลข้อมูลที่มีโครงสร้างฝังอยู่ภายในสิ่งที่ดูเหมือน จะเป็นผลกระทบจากการชนกันแบบสุ่มมันไม่ใช่แค่พลังงานจากการกระแทกผู้เชี่ยวชาญด้านการประมวลผลสัญญาณคนหนึ่งรายงานมีข้อมูลที่เป็นระเบียบอยู่ในลายเซ็นการชนกันราวกับว่าการกระแทกนั้นถูกออกแบบมาเพื่อส่งข้อมูลเช่นเดียวกับการก่อให้เกิดความเสียหายทางกายภาพโครงสร้างข้อมูลมีความซับซ้อนมากพอที่จะต้องใช้ระบบการแปล เอ ไอ เดียวกันกับที่ถอดรหัสการสื่อสารดั้งเดิมของ ทรี แปด เมื่อประมวลผลผ่านอัลกอริทึมเหล่านั้นลายเซ็นการชนเผยให้เห็นข้อความสั้นๆแต่ชัดเจนว่าพารามิเตอร์ภารกิจได้รับการอัปเดตดำเนินการต่อด้วยโปรโตคอลที่แก้ไขแล้วการชนไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเป็นวิธีการสื่อสารในช่วงหลายวันหลังการชนยานอวกาศ I-ATLAS สามลำเริ่มแสดงพฤติกรรมที่บ่งชี้ว่าแรงกระแทกได้เปลี่ยนแปลงพารามิเตอร์ภารกิจของพวกมันไปอย่างสิ้นเชิงการควบคุมที่สมบูรณ์แบบและวิธีการเข้าใกล้เป้าหมายอย่างรอบคอบซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของการเดินทางที่ยาวนานหลายเดือนถูกแทนที่ด้วยการเคลื่อนที่ที่ผิดปกติและการดำเนินการตามกำหนดเวลาที่เร่งรีบการหมุนที่เกิดจากการชนค่อยๆทรงตัวแต่ไม่กลับไปสู่รูปแบบการหมุนก่อนหน้านี้ระบบ ทรี อี เอ แอล เอส ได้กำหนดอัตราการหมุนและทิศทางการหมุนใหม่ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับมุมการสื่อสารและรูปทรงเรขาคณิตการสังเกตที่แตกต่างจากเดิมผู้เชี่ยวชาญด้านการติดตามรายหนึ่งสังเกตว่า มันไม่ได้พยายามกลับไปสู่การกำหนดค่าเดิมการวางแนวใหม่บ่งชี้ถึงลำดับความสำคัญในการปฏิบัติงานที่แตกต่างกันราวกับว่าการชนได้ปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์ของภารกิจสิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการสื่อสารก่อนการชนยาน I/ATLAS ทั้งสามลำได้ส่งสัญญาณอย่างสม่ำเสมอ และคาดการได้ไปยังผู้รับ สิบเจ็ด รายทั่วระบบสุริยะหลังจากเกิดการชนการสื่อสารก็กลายเป็นแบบไม่สม่ำเสมอเข้ารหัสแตกต่างกันและส่งไปยังพิกัดใหม่ ที่ไม่เคยใช้งานมาก่อนนักวิเคราะห์ข่าวกรองสัญญาณรายหนึ่งสรุปว่าตอนนี้มันกำลังสื่อสารกับคนอื่นอยู่การชนไม่ได้สร้างความเสียหายทางกายภาพให้กับมันเท่านั้นแต่ยังเปลี่ยนผู้ที่มันรายงานด้วยและประเภทของข้อมูลที่มันแบ่งปันวัตถุที่เสียหายยังเริ่มทำการแก้ไขเส้นทางหลายครั้งซึ่งเปลี่ยนแปลงวิธีการเข้าใกล้โลกอย่างมีนัยสำคัญแทนที่จะใช้เส้นทางการประหยัดพลังงานแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่เคยทำมาเป็นเวลาหลายเดือนตอนนี้ระบบ I/ATLAS ทั้งสามระบบกลับเผาผลาญพลังงานอย่างมหาศาลเพื่อให้ได้เส้นทางที่ตรงกว่าเดิมผู้เชี่ยวชาญด้านกลศาสตร์วงโคจรคนหนึ่งตั้งข้อสังเกตว่าวิถีโคจรใหม่นี้ลดประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงลงเพื่อแลกกับความเร็วมันทำตัวราวกับว่าต้องการทำภารกิจให้สำเร็จอย่างรวดเร็ว โดยไม่คำนึงถึงต้นทุนด้านพลังงานการเร่งความเร็วทำให้กำหนดการมาถึงเร็วขึ้นอีกครั้งจากวันที่ สิบสอง ตุลาคมเป็นวันที่ แปด ตุลาคมแต่แตกต่างจากการเปลี่ยนแปลงกำหนดเวลาก่อนหน้านี้การเร่งความเร็วครั้งนี้ดูเหมือนเป็นการกระทำที่สิ้นหวังมากกว่าการคำนวณราวกับว่าการชนได้สร้างความเร่งด่วนที่เหนือกว่าการวางแผนภารกิจอย่างรอบคอบสัญญาณพลังงานจากวัตถุแสดงให้เห็นว่าระบบทำงานในระดับที่สูงเกินกว่าการสังเกตการก่อนหน้านี้มากส่วนประกอบต่างๆที่หยุดทำงานตลอดการเดินทางตอนนี้กลับมาทำงานเต็มที่แล้วโดยดึงพลังงานและสร้างสัญญาณความร้อนที่บ่งชี้ถึงการเตรียมการสำหรับปฏิบัติการที่ไม่ได้วางแผนไว้แต่แรกผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ความร้อนรายหนึ่งรายงานว่ามันกำลังเปิดใช้งานระบบสำรองและโปรโตคอลฉุกเฉินพฤติกรรมนี้บ่งชี้ถึงการควบคุมความเสียหายและการปรับตัวของภารกิจมากกว่าขั้นตอนการปฏิบัติงานปกติแต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดอาจเป็นการหยุดชะงักโดยสิ้นเชิงของการรวบรวมข้อมูลข่าวกรองอย่างเป็นระบบและค่อยเป็นค่อยไปซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของกิจกรรมก่อนหน้านี้ของ I/ATLAS การสแกนและการรวบรวมข้อมูลอย่างระมัดระวังถูกแทนที่ด้วยการสังเกตการอย่างเข้มข้นที่มุ่งเน้นเป้าหมายเฉพาะบนโลกนักวิเคราะห์พฤติกรรมรายหนึ่งกล่าวว่ามันไม่ได้ศึกษาเราอย่างครอบคลุมอีกต่อไปแล้วมันมุ่งเน้นไปที่สถานที่และกิจกรรมเฉพาะด้วยความเข้มข้นของบางสิ่งที่ต้องการข้อมูลข่าวกรองเฉพาะอย่างรวดเร็วการชนกันนี้ทำให้เกิดคำถามที่ทำให้หน่วยงานข่าวกรองต้องเร่งทำความเข้าใจว่าใครหรืออะไรมีศักยภาพในการสกัดกั้นวัตถุที่เดินทางผ่านอวกาศระหว่างดวงดาวโดยใช้เทคโนโลยีที่มองไม่เห็นอย่างสมบูรณ์ความแม่นยำที่จำเป็นสำหรับการสกัดกั้นเช่นนี้เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากยานสกัดกั้น ต้องคำนวณตำแหน่งความเร็วและการแก้ไขเส้นทางที่วางแผนไว้ของ I/ATLAS ทั้งสามลำด้วยความแม่นยำสมบูรณ์แบบจากนั้นจึงวางตำแหน่งตัวเองเพื่อชนในเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดทั้งหมดนี้ในขณะที่ยังคงตรวจจับไม่ได้โดยระบบสังเกตการณ์ของมนุษย์วิศวกรบินและอวกาศคนหนึ่งยอมรับในระหว่างการบรรยายสรุปแบบลับของเพนตากอนว่านี่คือเทคโนโลยีที่ทำให้ I/ATLAS ทั้งสามลำดูเหมือนล้าสมัยองค์กรใดก็ตามที่ส่งยานสกัดกั้นนั้นมามีขีดความสามารถที่เหนือกว่าแม้แต่ระบบขั้นสูงที่เราได้สังเกตมาคุณลักษณะการพรางตัวอย่างสมบูรณ์บ่งชี้ถึงระดับความซับซ้อน ทางเทคโนโลยีที่ทำงานเหนือความเข้าใจทางฟิสิกส์ของมนุษย์ในปัจจุบัน ไม่ใช่แค่เพียงวัสดุขั้นสูงหรือระบบพลังงาน แต่เป็นการจัดการพื้นฐานเกี่ยวกับวิธีที่สสารมีปฏิสัมพันธ์กับรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าและสนามโน้มถ่วง แต่ใครเป็นผู้ครอบครองเทคโนโลยีดังกล่าว คำตอบที่ชัดเจนคือผู้สร้าง I/ATLAS ทั้งสามลำเองเป็นผู้ส่งยานสกัดกั้นนั้น มาอาจเพื่อปรับปรุงพารามิเตอร์ภารกิจ หรือแก้ไขการเบี่ยงเบนเส้นทางที่ไม่ปรากฏ ให้เห็นแก่ผู้สังเกตการณ์ที่เป็นมนุษย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีต่างดาวรายหนึ่ง เสนอแนะว่าการสื่อสารภายในและการปรับทิศทางอาจเป็นสาเหตุ พวกเขาอาจปรับปรุงภารกิจสำรวจอวกาศห้วงลึกเป็นประจำ โดยใช้โปรโตคอลการสกัดกั้นที่หลีกเลี่ยงการตรวจจับด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากอารยธรรมดั้งเดิม แต่การวิเคราะห์ข้อมูลการชนเผยให้เห็นบางสิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้น วิธีการเข้าใกล้และลักษณะการชนของยานสกัดกั้นไม่ตรงกับลักษณะการขับเคลื่อน หรือวิธีการสร้างของยาน I/ATLAS ทั้งสามลำ ดูเหมือนว่ามันจะแสดงถึงเทคโนโลยีที่แตกต่างกันจากแหล่งที่มาที่แตกต่างกันนักวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์คนหนึ่งสรุปว่าเรากำลังเห็นหลักฐานของอารยธรรมทางเทคโนโลยีที่แตกต่างกันอย่างน้อยสองแห่ง ที่กำลังปฏิบัติการอยู่ในระบบสุริยะของเรา ยานอวกาศ สาม I/ATLAS เป็นตัวแทนของกลุ่มหนึ่ง และสิ่งที่ส่งยานสกัดกั้นมานั้น เป็นตัวแทนของอีกกลุ่มหนึ่งผลกระทบที่ตามมานั้นน่าตกใจอย่างยิ่ง มนุษยชาติไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจากต่างดาวเพียงกลุ่มเดียวที่ทำการสอดแนม แต่มีอารยธรรมหลายแห่งที่มีเทคโนโลยีแตกต่างกัน และอาจมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน กำลังปฏิบัติการอยู่ในบริเวณใกล้เคียงโลก การกำหนดเวลาในการสกัดกั้นยังบ่งชี้ว่า ผู้ที่ส่งยานพุ่งชนที่มองไม่เห็นนั้น ได้เฝ้าติดตามภารกิจของ สาม I/ATLAS และตัดสินใจที่จะแทรกแซงในช่วงเวลาที่สำคัญ แต่ยังไม่ชัดเจนว่าการแทรกแซงนั้นมีจุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือหรือขัดขวางเป้าหมายของ สาม I/ATLAS นักยุทธศาสตร์ทางทหารคนหนึ่งกล่าวว่า ปฏิบัติการสกัดกั้นต้องอาศัยข้อมูลข่าวกรองที่สำคัญเกี่ยวกับขีดความสามารถและจุดอ่อนของภารกิจเป้าหมายผู้ที่ส่งยานสกัดกั้นนั้นรู้เรื่องเกี่ยวกับ สาม I/ATLAS เป็นอย่างดีและเลือกที่จะลงมือในเวลาที่การแทรกแซงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด การล่องหนอย่างสมบูรณ์บ่งชี้ถึงเทคโนโลยีที่สามารถสังเกตขีดความสามารถในการตรวจจับของมนุษย์และปรับวิธีการพรางตัวให้เหมาะสม ยานสกัดกั้นไม่ได้ถูกซ่อนไว้เฉยๆแต่มันถูกออกแบบมา โดยเฉพาะเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับโดยระบบสังเกตการบนโลก ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเซ็นเซอร์รายหนึ่งกล่าวว่า พวกเขารู้ว่า เรามองเห็นอะไรและพวกเขารู้วิธีหลีกเลี่ยงการถูกมองเห็น นี่แสดงให้เห็นถึงข้อมูลข่าวกรองโดยละเอียดเกี่ยวกับขีดความสามารถของมนุษย์ที่รวบรวมได้จากการสังเกตการเป็นเวลานาน เนื่องจากวัตถุ I/ATLAS ทั้งสามลูกจะมาถึงในวันที่ แปด ตุลาคมแทนที่จะเป็นวันที่ สิบสอง ตุลาคม รัฐบาลทั่วโลกจึงเผชิญกับกรอบเวลาที่กระชับยิ่งขึ้นในการเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าที่ลักษณะของมันไม่สามารถคาดเดาได้อย่างสิ้นเชิง หลังจากการชนกันอย่างลึกลับพฤติกรรมที่ผิดปกติและการเข้าใกล้ที่เร่งขึ้นของวัตถุที่เสียหายได้ทำลายความหวังที่เหลืออยู่สำหรับการเตรียมการอย่างรอบคอบและเป็นระบบโปรโตคอลฉุกเฉินที่ออกแบบไว้สำหรับกำหนดเวลาวันที่ สิบสอง ตุลาคม ถูกปรับเปลี่ยนอย่างเร่งด่วนสำหรับการมาถึงที่เหลือเวลาเพียง สิบห้า วัน เราเสียเวลาเตรียมการไป สี่ วัน และได้ตัวแปรที่ไม่รู้จักมาโดยสิ้นเชิง ผู้ประสานงานฉุกเฉินคนหนึ่งยอมรับในระหว่างการบรรยายสรุปของหน่วยงานร่วม การชนกันเปลี่ยนทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เราคิดว่า เรากำลังเตรียมพร้อมการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการสื่อสารของวัตถุ I/ATLAS ทั้งสามลูกหมายความว่าหน่วยงานข่าวกรองไม่สามารถดักฟังและวิเคราะห์การส่งสัญญาณเพื่อทำความเข้าใจวัตถุประสงค์ของภารกิจได้อีกต่อไป วัตถุนั้นได้หายไปจากการสังเกตการของมนุษย์โดยสิ้นเชิง โดยดำเนินการตามโปรโตคอลที่ไม่สามารถเข้าถึงได้อีกต่อไปโดยระบบการแปล เอ ไอ ผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองสัญญาณคนหนึ่งยอมรับว่าตอนนี้เรากำลังบินโดยไม่รู้ทิศทางการชนกันครั้งนี้ไม่ได้สร้างความเสียหาย ให้กับระบบ I/ATLAS เพียงสามระบบเท่านั้น มันตัดขาดแหล่งข่าวกรองหลักของเราเกี่ยวกับสิ่งที่มันวางแผนจะทำเมื่อมันมาถึง การเตรียมการทางทหารทวีความเข้มข้นขึ้น เนื่องจากความเป็นไปได้ของการแทรกแซงจากฝ่ายตรงข้ามมีมากขึ้น การชนกันบ่งชี้ว่ายาน I/ATLAS สามลำกำลังปฏิบัติการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อาจเกิดความขัดแย้งและสิ่งใดก็ตาม ที่สกัดกั้นมันอาจเป็นตัวแทนของการต่อต้านภารกิจของมัน หากมีกลุ่มต่างดาวที่แข่งขันการปฏิบัติการอยู่ในระบบสุริยะของเราโลกอาจกลายเป็นสนามรบนักวางแผนยุทธศาสตร์คนหนึ่งเตือน เราจำเป็นต้องเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคู่ต่อสู้ที่มีเทคโนโลยีเหนือกว่าหลายฝ่าย และมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน มีการปรับตำแหน่งอุปกรณ์สังเกตการณ์จากอวกาศเพื่อตรวจสอบทั้งดาวเทียม I/ATLAS ทั้งสามดวง และความเป็นไปได้ที่จะมีวัตถุล่องหนเพิ่มเติม ในบริเวณใกล้เคียงโลก ความสามารถในการพรางตัวอย่างสมบูรณ์แบบที่แสดงให้เห็นโดยเครื่องบินสกัดกั้น หมายความว่าระบบตรวจจับของมนุษย์ไม่เพียงพอที่จะระบุภัยคุกคามที่อาจปรากฏขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว แต่สิ่งที่ท้าทายที่สุดอาจเป็นผลกระทบทางจิตวิทยาต่อผู้ที่รับรู้สถานการณ์การชนกันได้เปลี่ยนการเผชิญหน้าของเครื่องบิน I/ATLAS ทั้งสามลำ จากสถานการณ์การติดต่อที่ควบคุมได้ไปสู่วิกฤตการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้กระทำ ที่ไม่รู้จักซึ่งมีขีดความสามารถที่ยากจะเข้าใจ ที่ปรึกษาด้านนโยบายคนหนึ่งกล่าวว่า เราเปลี่ยนจากการเตรียมพร้อมสำหรับการติดต่อครั้งแรก ไปเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการแทรกแซงในความขัดแย้งระหว่างดวงดาว การชนกันทำให้เห็นชัดเจนว่าโลกเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการของผู้อื่นอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะเข้าใจหรือไม่ก็ตาม แผนฉุกเฉินได้รับการปรับปรุงเพื่อรองรับสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการผสมผสานที่แตกต่างกันของกลุ่มผู้กระทำจากนอกโลก มีการเตรียมโปรโตคอลการสื่อสารสำหรับการติดต่อที่อาจเกิดขึ้นกับยาน I/ATLAS สามลำผู้ควบคุมยานสกัดกั้นหรือฝ่ายอื่นๆที่อาจเปิดเผยตัวตนระหว่างการเผชิญหน้าในวันที่ แปด ตุลาคมการชนและการ aftermath ของมันได้เปิดเผยบางสิ่งที่ทำให้แม้แต่หน่วยข่าวกรองลับสุดยอดก็ยังตกใจ โลกถูกเฝ้าระวังอย่างครอบคลุมโดยอารยธรรมทางเทคโนโลยีหลายแห่งมานานกว่าที่ใครคาดคิดการวิเคราะห์วิธีการเข้าใกล้และจังหวะเวลาของยานสกัดกั้นเผยให้เห็นว่ามันมีความรู้ที่สมบูรณ์แบบไม่เพียงแต่เกี่ยวกับพารามิเตอร์ภารกิจของยาน I/ATLAS สามลำเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความสามารถในการสังเกตการของมนุษย์และโปรโตคอลการตอบสนองฉุกเฉินด้วย สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าการเฝ้าระวังโลกได้ดำเนินมาเป็นเวลาหลายเดือนหรืออาจเป็นหลายปีแล้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านข่าวกรองคนหนึ่งเปิดเผยระหว่างการบรรยายสรุปแบบจำกัดว่าเครื่องบินสกัดกั้น รู้แน่ชัดว่ากล้องโทรทัศน์ของเราจะมองไปเมื่อใดและจากทิศทางใด มันหลีกเลี่ยงการตรวจจับได้ไม่ใช่ด้วยเทคโนโลยีล่องหนที่เหนือกว่าเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยความรู้โดยละเอียดเกี่ยวกับตารางการสังเกตการณ์และข้อจำกัดของเซ็นเซอร์ของเรา แต่การเฝ้าระวังนั้นลึกซึ้งกว่านั้น การตรวจสอบสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าของการชนกันเผยให้เห็นข้อมูลที่ฝังอยู่ ซึ่งรวมถึงการอ้างอิงถึงตำแหน่งเฉพาะบนโลก สถานที่ทางทหารและเครือข่ายการสื่อสารเครื่องบินสกัดกั้น ไม่ได้เฝ้าติดตาม I/ATLAS เพียงสามลำเท่านั้น มันได้ทำการรวบรวมข้อมูลอารยธรรมมนุษย์อย่างเป็นระบบ ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์รหัสสลับรายหนึ่งยอมรับว่า เราพบพิกัด จี พี เอส ในข้อมูลการชนไม่ใช่แค่ตำแหน่งทั่วไป แต่เป็นการอ้างอิงที่แม่นยำถึงสิ่งอำนวยความสะดวกใต้ดิน ที่ไม่ควรมีอยู่ในฐานข้อมูลใด ๆ ที่สามารถเข้าถึงได้จากภายนอก การเปิดเผยนี้กระตุ้นให้เกิดการตรวจสอบเครือข่าย ตรวจจับทั่วโลกทันที ซึ่งเผยให้เห็นรูปแบบที่น่ากังวลในข้อมูลเซ็นเซอร์ย้อนหลังไป สิบแปด เดือน ความผิดปกติเล็กน้อยที่เคยถูกมองข้ามว่าเป็นความผิดพลาดของอุปกรณ์ หรือการรบกวนจากบรรยากาศ ตอนนี้กลับเผยให้เห็นว่าเป็นหลักฐานของการเฝ้าระวังที่ซับซ้อน โดยแพลตฟอร์มที่มองไม่เห็นหลายแห่ง พวกเขากำลังเฝ้าดูทุกอย่าง ผู้อำนวยการข่าวกรองเชิงกลยุทธ์คนหนึ่งสรุป การสื่อสารของเราการเคลื่อนไหวทางทหารของเรา การพัฒนาเทคโนโลยีของเรา การชนครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การสกัดกั้น I/ATLAS สามลำเท่านั้น มันเกี่ยวกับการเปิดเผยให้เห็นว่า เราถูกบุกรุกอย่างสมบูรณ์แค่ไหน สถานีตรวจสอบอวกาศห้วงลึกรายงานการค้นพบสัญญาณพลังงาน ที่ไม่เคยตรวจพบมาก่อนกระจัดกระจายอยู่ทั่วระบบสุริยะ คลื่นวิทยุที่อ่อนมาก ซึ่งถูกกรองออกไปว่าเป็นเสียงรบกวนพื้นหลังนั้น แท้จริงแล้วคือการส่งสัญญาณระดับต่ำ ระหว่างสถานีสังเกตการณ์ที่ปฏิบัติการอยู่ โดยไม่ถูกตรวจพบในบริเวณใกล้เคียงโลก ผู้เชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์วิทยุรายหนึ่งรายงานว่า เรานับแหล่งกำเนิดสัญญาณที่แตกต่างกันอย่างน้อย สี่สิบสาม แหล่ง สถานีเหล่านี้ถูกจัดวางเพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่วงโคจรของโลก และช่องทางการสื่อสารหลักอย่างสมบูรณ์ เราใช้ชีวิตอยู่ภายในเครือข่ายสังเกตการณ์โดยไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริง ผลกระทบนั้นน่าตกใจ การตัดสินใจครั้งสำคัญของรัฐบาลทุกครั้ง การฝึกซ้อมทางทหารทุกครั้ง ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทุกอย่างล้วนถูกตรวจสอบ และรายงานไปยังผู้รับที่ไม่รู้จักข้อมูลเชิงกลยุทธ์ของโลกได้ไหลไปยังเครือข่ายข่าวกรองนอกโลกที่มีความรู้ความเข้าใจอย่างครอบคลุมเกี่ยวกับความสามารถและจุดอ่อนของมนุษย์ ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติรายหนึ่งยอมรับว่า ความปลอดภัยในการปฏิบัติงานของเราถูกบุกรุกอย่างสิ้นเชิงมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว ไม่ว่าอารยธรรมใดๆที่ดำเนินอยู่ในระบบสุริยะของเราย่อมรู้เกี่ยวกับขีดความสามารถในการป้องกันของเรามากกว่ารัฐบาลส่วนใหญ่ของเราเสียอีก แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดอาจเป็นการค้นพบว่าเครือข่ายการเฝ้าระวังได้แทรกแซงการสังเกตการของมนุษย์อย่างเลือกปฏิบัติ การค้นพบทางดาราศาสตร์บางอย่างถูกปิดบัง ด้วยการทำให้เครื่องมือขัดข้องตามเวลาที่กำหนดอย่างแม่นยำ โครงการวิจัยเฉพาะบางโครงการถูกขัดขวาง ด้วยการแทรกแซงทางแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างมีเป้าหมาย ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยการวิจัยคนหนึ่งกล่าวว่า พวกเขาไม่ได้แค่เฝ้าดูเท่านั้น พวกเขาจัดการสิ่งที่เราได้รับอนุญาตให้ค้นพบเกี่ยวกับการปรากฏตัวและกิจกรรมของพวกเขามาโดยตลอด เราอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมข้อมูลที่ถูกควบคุม ซึ่งออกแบบมาเพื่อไม่ให้เรารู้ถึงขอบเขตของการปฏิบัติการนอกโลกในบริเวณใกล้เคียง การชนกันได้ทำลายสภาพแวดล้อมที่ถูกควบคุมนั้นไปแล้ว เป็นครั้งแรกในรอบกว่าหนึ่งปีที่มนุษยชาติสามารถมองเห็นขอบเขตที่แท้จริงของกองกำลังที่ปฏิบัติการอยู่รอบโลก และภาพที่ปรากฏนั้นน่าหวาดกลัวเหลือเวลาอีก สิบห้า วันก่อนที่ยานจะโคจรเข้ามาใกล้โลกแต่ตอนนี้การเข้าใกล้นั้นดูเหมือนจะไม่ใช่การเผชิญหน้าที่คาดหวังไว้ แต่เป็นการรอคอยการแก้ไขความขัดแย้งที่เราไม่เข้าใจระหว่างอำนาจที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ วัตถุที่เสียหายยังคงเข้าใกล้ด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยใช้พลังงานในอัตราที่บ่งบอกถึงความสิ้นหวังมากกว่าการปฏิบัติภารกิจอย่างระมัดระวัง ระบบที่ควรจะใช้งานได้นานหลายปีกลับถูกทำลายภายในไม่กี่วันราวกับว่า I/ATLAS สามเครื่องกำลังเร่งทำงานให้เสร็จตามเป้าหมายก่อนที่จะมีสิ่งใดมาขัดขวาง ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์พฤติกรรมคนหนึ่งสังเกตว่ามันแสดงพฤติกรรมเหมือนกำลังถูกคุกคาม การใช้พลังงานและการบีบอัดระยะเวลาบ่งชี้ว่ามันพยายามบรรลุเป้าหมายของภารกิจก่อนที่การแทรกแซงจะทำให้การดำเนินการเป็นไปไม่ได้ ระบบตรวจสอบอวกาศลึกตรวจพบกิจกรรมทางแม่เหล็กไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นจาก อี แอส ทั้งสามเครื่อง ขณะที่ระบบเตรียมพร้อมสำหรับการปฏิบัติการที่ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด ความเสียหายจากการชนไม่ได้ลดขีดความสามารถของระบบลงแต่กลับกระตุ้นการทำงานของระบบสำรอง ซึ่งอาจมีประสิทธิภาพมากกว่าอุปกรณ์ดั้งเดิม หน่วยงานข่าวกรองเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับผู้กระทำจากนอกโลกหลายราย ซึ่งอาจมีเป้าหมายที่ขัดแย้งกันเกี่ยวกับโลก การชนกันแสดงให้เห็นว่ายาน I/ATLAS สามลำไม่ได้ปฏิบัติการอยู่เพียงลำพังในอวกาศว่างเปล่า และสิ่งใดก็ตามที่สกัดกั้นมันอาจมีแผนการสำหรับการเผชิญหน้าในวันที่ แปด ตุลาคม เช่นกัน ผู้อำนวยการฝ่ายจัดการเหตุฉุกเฉินคนหนึ่งยอมรับว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับผู้มาเยือนเพียงรายเดียวอีกต่อไปแล้ว การชนกันเผยให้เห็นว่าระบบสุริยะของเรามีอารยธรรมทางเทคโนโลยีหลายแห่ง และพวกเขาไม่จำเป็นต้องทำงานร่วมกันนักดาราศาสตร์สมัครเล่นรายงานว่ามองเห็นยาน I/ATLAS สามลำได้ชัดเจนขึ้นขณะที่มันเข้าใกล้ แต่ก็สังเกตเห็นวัตถุผิดปกติปรากฏ และหายไปในบริเวณใกล้เคียงกับเป้าหมายหลัก เทคโนโลยีสกัดกั้นที่มองไม่เห็นอาจเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของความสามารถในการพรางตัวที่ถูกนำมาใช้โดยผู้เกี่ยวข้องต่างๆ การตรวจสอบสื่อสังคมออนไลน์ตรวจพบการรับรู้ของสาธารณชนที่เพิ่มขึ้นว่ามีบางสิ่งผิดปกติกำลังเข้าใกล้โลก แม้ว่าทางการจะพยายามรักษาความปลอดภัยของข้อมูลก็ตาม ความจริงยากที่จะปกปิดมากขึ้นเมื่อวัตถุนั้นสว่างขึ้นและสังเกตได้ง่ายขึ้นด้วยอุปกรณ์ของพลเรือน ระบบกระจายเสียงฉุกเฉิน เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเผยต่อสาธารณชน ที่อาจเกิดขึ้นเกี่ยวกับการปรากฏตัวของสิ่งมีชีวิตนอกโลกหลายตัวที่ปฏิบัติการอยู่ในบริเวณใกล้เคียงโลก การชนกันทำให้ไม่สามารถนำเสนอการเผชิญหน้าครั้งนี้ว่าเป็นเพียงการติดต่อทางวิทยาศาสตร์กับผู้มาเยือนเพียงรายเดียวได้อีกต่อไป ในอีก สิบห้า วันยานอวกาศ I/ATLAS จำนวน สาม ลำจะโคจรเข้ามาใกล้โลก แต่บัดนี้มันกลับมาในสภาพที่เสียหาย และสิ้นหวังกำลังเร่งทำภารกิจที่ไม่รู้จักให้สำเร็จ ในขณะที่อาจถูกไล่ล่าโดยฝ่ายตรงข้ามที่มองไม่เห็น ซึ่งมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่ามากการเผชิญหน้าจะเกิดขึ้นไม่ใช่ในสภาพแวดล้อมทางวิทยาศาสตร์ที่ควบคุมได้ตามที่คาดการไว้ในตอนแรก แต่ในบริบทของความขัดแย้งระหว่างดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับมหาอำนาจที่มีความสามารถ และแรงจูงใจที่ยังคงอยู่นอกเหนือความเข้าใจของมนุษย์อย่างสิ้นเชิง จับตาท้องฟ้าไว้เพราะในวันที่ แปด ตุลาคมนี้เราจะไม่เพียงแต่ได้เห็นการติดต่อครั้งแรกกับสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจากนอกโลกเท่านั้น แต่เราจะได้เห็นจุดสุดยอดของความขัดแย้งระดับจักรวาลที่ดำเนินอยู่ในระบบสุริยะของเรามา โดยที่เราไม่รู้ตัวถึงพลังอำนาจที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบโลกของเรา อีก สิบห้า วันเท่านั้นโลกจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างอารยธรรมต่างๆ ที่มองว่าการเดินทางระหว่างดวงดาวเป็นเรื่องปกติ และการล่องหนเป็นเทคโนโลยีมาตรฐาน และเราก็ยังไม่รู้ว่าเราเป็นพยานเป้าหมาย หรือเป็นเพียงอุปสรรคขวางทางอำนาจเหล่านั้น ที่กำลังจะกำหนดอนาคตของโลก โดยไม่ปรึกษาเราก่อน